วันนี้จะพามาพ่นชีวภัณฑ์นะคะกำจัดแมลง อันนี้จะเป็นแบบฆ่าแมลงนะคะทำให้แมลงตายแมลงป่วย นี่เลยแต่เป็นแบบชีวภัณฑ์ปลอดภัยนะคะ ปลอดสารพิษนะคะ ไม่เป็นอันตรายกับคนและสัตว์เลี้ยงนะคะ จะเป็นอันตรายเฉพาะกับ พวกเพลี้ยหนอนแมลงนะคะ ตัวแรกมินจะใช้เป็น เมทาไลเซียม บิวเรียเมทาไลเซียมนะคะ อันนี้จะเป็นสองเชื้อในในถุงเดียวนะคะ มันจะกำจัดพวก แมงจีนูนนะคะ ด้วงที่อยู่ในดินนะคะ แล้วก็พวก แมลงต่างๆนะคะ แบบนี้ นี่ด้วงในดินแมงจีนูน แมงปีกแข็ง เพลี้ยไฟลายแดงได้หมดนะคะ ตัวนี้แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นเชื้อ บี ที นะคะ ตัวนี้จะกำจัดหนอนนะคะ หนอนจะเป็นหนอนทุกชนิดเลยค่ะ ตอนนี้ปัญหาที่เจอในสวนก็คือจะมีเพลี้ยกับหนอนนะคะ เราก็จะใช้ตัวนี้ไปก่อน นี่เลย น้ำ หกสิบ ลิตรนะคะ ถังนี้ หกสิบ ลิตร อัตราส่วนเขาให้ใช้ สองช้อนโต๊ะต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะคะ อันนี้ หกสิบ ลิตร เราก็จะใช้ หก ช้อนโต๊ะนะคะ ต่อหนึ่งอย่างแบบนี้ เมทาไลเซียมบิวเรีย หก ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ บี ที กำจัดหนอนนะคะ หก ช้อนโต๊ะ ต่อน้ำ หกสิบ ลิตรนะคะ อย่างละ หก ช้อนโต๊ะ แต่ว่าถ้าใครใช้น้อยก็ลดอัตราส่วนลงมานะคะ แต่จริงๆใช้เยอะก็ไม่เป็นไรนะคะ พวกนี้มันเป็นมันเป็นเชื้อชีวภัณฑ์นะคะ ถ้ายิ่งมีเยอะก็ยิ่งดีนะคะ มันจะไม่เหมือนพวกยาฆ่าแมลงเนาะที่ ที่ใช้เยอะแล้วจะเป็นพิษกับต้นไม้อะค่ะ แต่ว่านี้ใช้เยอะได้นะคะ แต่จะเปลืองนิดนึงค่ะ แต่เราก็ต้อง ใช้ตามอัตราส่วนนั่นแหละค่ะ ดีแล้วค่ะ แล้วก็ หลังจาก เราจะพ่นนะคะ แล้วก็ พอพ่นเสร็จแล้วเราต้องให้ความชื้น ความชื้นเสมอนะคะ หมายถึงอย่าให้มันแห้งนะคะ เพราะว่าเชื้อพวกเนี้ยมันจะอยู่ได้กับความชื้นอากาศเย็น นี่เลย เราก็จะพ่นให้มันโดนตัวแมลง ช่วงนี้เพลี้ยมันระบาดอยู่นะคะ เราก็จะใช้ติดต่อกัน ทุกวันเลยนะคะ พ่นทุกวันเลย ช่วงนี้ก็จะพักน้ำส้มควันไม้ไปก่อนนะคะ เราจะใช้ตัวนี้กำจัดแมลงไปก่อน วิธีใช้เชื้อบิวเรียเมทาไลเซียมนะคะ เชื้อนี้จะกำจัดเพลี้ยนะคะ อัตราส่วน สองช้อนโต๊ะต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะคะ แต่ของมินน้ำ หกสิบ ลิตร มินจะใส่ หก ช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้ใส่ไปเลย หก ช้อนโต๊ะ เราต้องใส่น้ำผสมไว้ก่อนนะคะ เพื่อให้สปอร์ สปอร์ของเชื้อแตกตัวได้ดี ตื่นตัวได้ดีก่อนนะคะ ทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมงนะคะ นี่ อันนี้ไม่รู้ หก ช้อนโต๊ะหรือยัง ใส่ไป หก ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็วันนี้จะใช้เป็นเชื้อ บี ที นะคะ บาซิลัส ทูริงเยซิส อันนี้จำชื่อที่แน่นอนไม่ได้นะคะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้เชื้อชื่อย่อของเขาก็คือเชื้อ บี ที นะคะ บี ที เราก็จะใส่หกช้อนโต๊ะเหมือนกัน ใส่ผสมในน้ำไว้ก่อนนะคะ สักประมาณคนให้ละลายแล้วก็สักประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ เราค่อยฉีดพ่น นี่เลยนะ ให้เชื้อละลายดีนะคะ เชื้อ คนให้ละลายเลย ให้สปอร์มันตื่นตัวก่อนนะคะ อันนี้เขา นี่ ให้สปอร์เขาตื่นตัวได้ดีก่อน คนให้มันเข้ากันเลย พวกนี้เป็นเชื้อ เชื้อจุลินทรีย์ที่มีชีวิตนะคะ เอาไว้กำจัดแมลง กำจัดหนอน ปลอดภัยนะคะ เป็นแบบชีวภัณฑ์นะคะ สารชีวภัณฑ์ค่ะ ปลอดภัยทั้งคน ไม่เป็นอันตรายกับคนแล้วก็สัตว์เลี้ยงนะคะ สำหรับใครที่อยากใช้ปลูกผักแบบอินทรีย์แบบออร์แกนิกนะคะ ไม่อยากใช้ยาฆ่าแมลงก็ใช้เป็นแบบนี้เหมือนมินได้เลยนะคะ คนให้ละลายให้เรียบร้อย หลังจากแช่ทิ้งไว้ครบ สามสิบ นาทีแล้วนะคะ มินก็จะมาเติมอันนี้คือสารจับใบนะคะ เพื่อให้เพิ่มประสิทธิภาพ ให้เชื้อมันไปเกาะติดกับใบพืชให้ได้มากที่สุด เกาะติดกับตัวแมลงนะคะ เพราะว่าเชื้อพวกนี้นะคะ ต้องโดนตัวแมลงเต็มๆนะคะ ถึงจะได้ผล นี่เราก็ต้องเติมสารจับใบเข้าไปค่ะ นี่ก็ใกล้หมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเขย่าที่เหลือนิดนึง ต้องฉีดพ่นให้โดนตัวแมลงนะคะ ถ้าโดนตัวแมลงไปแล้วนะคะ แมลงที่โดนตัวมันนะคะ ประมาณสามวันมันก็เริ่มจะเริ่มป่วยนะคะ เริ่มจะกินอาหารไม่ได้ และมันก็จะตายในที่สุดค่ะ ทั้งแมลงและก็หนอนนะคะ นี่เลย โอเค สารจับใบเราเติมไปเรียบร้อย เดี๋ยวมินจะพามาพ่นกันค่ะ โอเค เราก็จะฉีดพ่นนะคะ ฉีดพ่นให้ทั่วๆเลยนะคะ ให้เปียกไปทุกซอกทุกมุมของใบแบบนี้เลยค่ะ ให้โดนตัวแมลงได้เลย ให้มันชุ่มๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะไล่พ่นไปให้ครบให้หมดทุกต้น นี่เลย อันนี้ก็จะเป็นช่อองุ่น แต่ว่าพวงนี้โดนเพลี้ยไฟไปแล้วนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เราก็จะรักษาพวกช่อดอกช่อใหม่นะคะ ที่มันกำลังจะออกมา อันนี้สามารถพ่นได้ทุกช่วงเลยนะคะ ช่วงที่เป็นลูกเป็นดอก หรือกำลังเลี้ยงลำต้นนะคะ พ่นได้เลยค่ะ พ่นได้ตลอดเลยค่ะ พ่นได้ทุกช่วงนะคะ ยิ่งพ่นบ่อยยิ่งดีนะคะ มันจะลดการเกิดแมลงในสวนของเราไปได้เยอะมาก อืม ใช่ค่ะก็จะพ่นแบบนี้ให้เปียกๆไปเลยนะคะ เดี๋ยวมินจะขอตัวไปพ่นให้เสร็จก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ ถ้าคิดว่าคลิปมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมินด้วยนะคะ ขอบคุณจ้า